หมอ หนูอยากให้แฟนติดใจ
มานี่เธอ เดี๋ยววันนี้ฉันจะบอกเคล็ดลับนางฟ้าให้เธอรับรองไม่ได้ออกจากห้องเลยเธอ พวกเธอจะทำยังไงให้เวลาที่มีเซ็กแล้วมันรู้สึกดีมากๆ อย่างแรกเลยนะ สื่อสารกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นคู่กันแล้วเนาะ เวลาเราจะมีเซ็กกันเนี่ย แต่ละคนน่ะมีจุดที่พึงพอใจไม่เหมือนกัน เราเสียวตรงไหนเราก็บอกเขาหรือเขาเสียวตรงไหนอะไรเงี้ยเราต้องบอกกัน อันที่สองนะคะที่สามารถที่จะเพิ่มความรู้สึกก็คือเรื่องของการ foreplay ค่ะ ระยะเวลาที่ผู้ชายเนี่ยจะถึงจุดสุดยอดหลังจากสอดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยแค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเอง แต่ผู้หญิงเนี่ยใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ 13 นาที หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณไม่ foreplay ก่อน ผู้หญิงเขาอาจจะยังไม่ถึง แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ถูกกระตุ้นจนเต็มที่ ทีนี้พอผู้หญิงเนี่ยไม่ถูกกระตุ้นจนเต็มที่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่มีการหลั่งของ สารคัดหลั่งต่างๆ เวลาที่คุณสอดใส่เข้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาเจ็บ แล้วก็ไม่มีความสุขเวลาที่มีอะไรกันเนาะ อีกอันนึงเลยนะคะ ข้อ 3 คืออย่ากลัวการที่ช่วยตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปข้อแรกว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าตัวเราเนี่ยมันจะต้องถูกกระตุ้นตรงไหนแล้วเราอ่ะจะรู้สึกพึงพอใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นในบางครั้ง เราอาจจะต้องใช้การช่วยตัวเอง ผู้หญิงเนี่ยค่ะ เราอ่ะอาจจะไม่เคยให้ความสำคัญกับการช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักช่วยตัวเองแล้วหาจุดที่เราอ่ะพึงพอใจ เราก็สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่า เธอช่วยฉันทำตรงนั้นสิ ตรงนี้สิ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อีกข้อนึงนะคะก็คือว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีจุดที่ถูกกระตุ้นคือ G spot ใช่ไหมคะ เราพบว่าจุดที่สามารถกระตุ้นผู้หญิงได้เนี่ยมันอยู่ทั้งบริเวณของช่องคลอดแล้วก็บริเวณของแคมเล็กแคมใหญ่เลย เพราะฉะนั้น คุณสามารถที่จะกระตุ้นตรงจุดภายนอกได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาถึงเช่นกันนะคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่มีอะไรกันเนี่ยอย่าให้อย่างอื่นรบกวนอย่างเช่น อย่าให้โทรศัพท์รบกวน เอาลูกไปเข้านอนก่อน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับคู่ของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะทำให้อารมณ์หรือความโรแมนติกเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขร่วมกันได้ดีนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ถ้าคุณเห็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเช่น ผู้ชายเขาอาจจะมีการหลั่งเร็วหรือว่าไม่แข็ง คุณอย่าไปเบลมหรือไปบอกเขาว่าเอ้ยทำไมเธอไม่แข็งเลยนะคะ เก็บเอาตรงนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้เขามาพบแพทย์นะคะ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าผู้ชายเห็นว่าผู้หญิงอาจจะโอเคน้ำน้อย หรือว่าเวลามีอะไรกันแล้วมีความเจ็บ สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะพบแพทย์แล้วช่วยทำให้อาการต่างๆเหล่านี้มันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยทำให้เซ็กของคุณเนี่ยมันได้รับความพึงพอใจมากที่สุด อันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้นะคะ อย่าลืมนะคะ